ขอเอาคืนบ้างใช่ไหม
เพราะว่า เราบริจาคให้ผู้สูงอายุเยอะแล้ว
ไม่ใช่ใจดีทุกนัดใช่ไหม
วัน วันนี้มาเอาเงินผู้สูงอายุวันนี้รอบละร้อยสองร้อย โอ้ฝีมือลวกก๋วยเตี๋ยวครับคุณนายเมียสารวัตรท็อป
โอ้จะเออคุณนายว่ะ เดี๋ยวมันลวกออกแล้วเนอะ
ฝีมือคุณนายครับสมัยก่อน
ดู ลีลาคุณนายนะครับ
เคย สมัยก่อนเคยลวกให้ตำรวจตชดอยู่แถวค่ายรามคำแหงสุโขทัยใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
ฝีมือลวกคุณนายนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูอ่ะ
หมูค่ะ
โอ้โห
ที่นี่เขาไม่กินเนื้อกัน
สมัยเป็นสาวน่าจะเคยเปิดร้านดูแล้ว
เอาไหมเอายัง เอายัง
เอาครับเอาเอาเอา
แล้วน้องก็เอาแค่ผักกาดมา ก็จะสูน
มีที่ไหนครับเนี่ยลงทะเบียนร้อยหนึ่ง กินก๋วยเตี๋ยว
กินทั้งข้าว
อินคูดก๋วยเตี๋ยวด้วย โอ้ ก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อย ตอนเช้าก็ขนมจีนน้ำเงี้ยว เอ้ยไม่ใช่อะไรนะขนมจีนแกงเขียวหวาน ตอนเที่ยงก๋วยเตี๋ยว
อะไรชอบเพลงอะไร
ลุงเสายวงคำครับ รองประธานชมรมฟุตบอล
น้องหอย
หนองหอย หนองหอยโอเพ่นวันที่หนึ่งมิถุนา
แต้มสองแต้มนิดหน่อยเอง
อันนี้น้ำอะไรนะน้ำแดง
อะไร
น้ำแดง
ไอ้ไอ้นี่ไอ้อะไรนะ อะไรนะสีม่วงม่วงนะ
น้ำไอ้ดอกอัญชันเหรอครับ
เอออัญชันครับ
อ๋อดอกอัญชันกับน้ำแดงโอ้ อะไรจะคุ้มขนาดนี้ลงทะเบียนร้อยหนึ่งมีทั้ง ก๋วยเตี๋ยวขนมจีน น้ำแดง โอ้แม่ฮ่องสอนก็ยังมาเลยครับเนี่ย มือปราบแม่ฮ่องสอน
ไหนได้เท่าไหร่เมื่อกี้
ผมรอบแรกเทหน่อยครับจบห้าสิบครับห้าสิบ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ครับผม
เออ
นี่ยังมีข้าวแตนให้กินด้วย
ข้าวแตนก็มี
อ่ามะไฟก็มี
ข้าวแตนไม่ใช่เหรอข้าวแตนโอ
ข้าวแตนข้าวแตนข้าวแตน้
แต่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 
แตนแต่ละแต่แตน
โอ้ยรอบแรกนี่ตีพากันตีห้าสิบกว่าหกสิบ
อืม
แปดสิบยังมีเลยครับเนี่ยสนามวิบากเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นแปดสิบเรือนรางอยู่
ตัวไหน
เห็นแวบๆว่ามีแปดสิบอ่ะ เนี่ยแปดสิบสองก็ยังมีเลยโอ้สนามตียากเนาะ มาอันดับหนึ่งคะแนนรอบแรกสี่สิบเก้าครับ สี่สิบเก้า ตามมาด้วยห้าสิบ
ห้าสิบนี่ฟุกครับ
วันนี้รถถังหนองหอยพลิกพลิกคว่ำแล้วครับพลิกคว่ำมาห้าสิบแปดเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนับศพทหาร
ยางแตกแล้ว
อย่าพึ่งนับศพทหาร
โอ้ ไม่กลับมาแล้วนะห้าสิบแปดเนี่ยไม่กลับมาแล้ว ตีสามแปดก็ยังไม่ชนะหรอกถ้า
เดี๋ยวรอบนี้เล่นกับ
ตีห้าสิบแปด โอ้โห อากาศร้อนครับต้นไม้สัก สนามฟุตบอล เทศบาลเมืองแกนพัฒนาครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีการแข่งขันหนองหอยโอเพ่น นะครับ เร็วๆนี้ โปรแกรมการแข่งขันเยอะครับเชียงใหม่วันที่สิบเจ็ดวันนี้ก็เมืองแกนพัฒนา วันที่ยี่สิบสองสันกลางครับ วันที่หนึ่งหนองหอย สิบหกมิถุนาครับวันเกิดท่านประธานชมรมฟุตบอลสันกลางป๋ายู เปิดกระชับมิตรนัดพิเศษเหมือนกันครับ สุดยอดสนามวิบากครับ โอ้ป้าแดงป้าแดงครับป้าแดงสันกลาง โอ้โหเยี่ยมครับ แม่นจริงๆเจ้าของสนามนี้ โอ้ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ อุณหภูมิต่ำมากเลยครับที่นี่ สุดยอดครับ เดี๋ยวรอบสองมาดูกันว่าคะแนน จะเป็นยังไง รอบสองแล้วครับป๋าเขียว โอเค โอ้รอบแรกก็พากันเละกันหมดครับ ตีไปทางไหนก็เลี้ยวออกเลี้ยวออก ดูตัวอย่างสนามนี้ครับ ทั้งต้นไม้ทั้งเนิน เดี๋ยวพบกันรอบสองนะครับ